โมจิหล่อมากๆ ทำไมหล่อจังอะคือไม่รู้ว่าเป็นลูกตัวเองหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าโมจิหล่อมาก เอาเป็นว่าวันนี้มามีจะพามาวิเคราะห์แมวที่ชื่อว่าโมจิกันค่ะ ก่อนอื่นพี่ทาสอาจจะคุ้นตาจากคลิปนี้ หรือคลิปหน้าเหมือน หรือคลิปเฮียแกใส่ทอง ช่วงนี้แกชอบใส่แกเหอะทองมันแพง กลับมาที่ความหล่อกันค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าตาที่หล่อนะคะ บุคลิกนางดีมาก ในเรื่องของการตกพิทาสนางทำอย่างเดียวเลยค่ะทำหน้าตึงตกอย่างเดียวเลย คือไปไปมามาจากความหล่อเป็นความตึง เป็นความตลก หรือความก๊อทำให้พี่ทาสหลาย ๆ คนเอ็นดูในตัวน้อง จนวันนี้เฮียโมจิได้มีโอกาสไปออกบูธงาน Pets Expo 2025 วันนี้เฮียแกเลยจะมาบอกพี่ทาสทั้งหลาย ว่าถ้ารักและเอ็นดู อย่าลืมไปดูความหน้าตึงของเฮียแกด้วยนะ วันที่ 1 พฤษภาคม เจอกันได้ที่บูธอาหารเปียกมาเรีย 2 พฤษภาคม เจอกันได้ที่บูธ VF คอส่วนวันที่ 3 วันสุดท้ายเจอกันได้ที่บูธเบลต้าและที่สำคัญงานนี้เฮียแกไม่ได้มาแงวเดียว แกพาสาวเอ็นมาด้วยมาเป็นกำลังใจให้หนุ่มตึงและแก๊งเอ็นด้วยนะคะ